เชียลแห่ชี้เป้าที่นักร้องอินท็อปเลยก็ว่าได้ซุ่มเมียน้อยก่อนคอมเมนต์กันสุดพีคเลยโผล่ หลังจากเป็นประเด็นโลกออนไลน์ต่างขณะที่กับข่าวลือที่นักร้องอินท็อปนั้นคนดังสุดอินดี้นั้นโปรไฟล์ไม่ธรรมดาก็มีภรรยาระดับนางเอกน้อยสีอีกด้วยทำเอาตัวเป็นเฟนลิ่นแม่รักนั่นเองแต่รูปก็รูปเมียแต่ก็พิธีกรรมเวลาอยู่กันบอกบ้านตรงกันคราวกับป้ากับเหวนั่นเองล่าสุดนักร้องอินท็อกดังกล่าวก็ และโป๊ะแตกเรื่องซุ่มเมียน้อยงานนี้ก็จะเมียจับได้เต็มๆแทะแก้ตัวไม่ขึ้นนั่นเองแต่ก็หลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็ได้ต่างเข้าไปคาดเดากันยกใหญ่กับคำใบ้ของนักร้องอินท็อปเราใดนี้ว่าใครเอ่ย เป็นใครเอ่ยโดยคอมเมนต์ชาวเน็ตอย่างเช่นเพลงวินบ็อกหรือเปล่าได้หัวหน้าแก๊งนางฟ้าแน่นอนเลยแต่ฉันก็สอบผ่านเลยนะคะว่าข้อนี้ก็เปิดอินติ๊กต็อกและก็เจอเนอิกกี้นั่นเองที่บอกว่าเว็บนอกจากนี้ก็ยังมีอีกคนเข้ามาคอมเมนต์ที่โผล่ขึ้นมาแล้วทำเอาชาวเน็ตก็ตึกแตกตื่น ซึ่งก็บอกเลยว่าคอมเมนต์ระบุว่าก็มีสามีที่ฉันก็เคยรับจ็อบและเป็นช่างขออารมณ์ที่อยู่คอนโดนั่นเองหนึ่งเคยก็เห็นพฤติกรรมแต่ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อถึงกับเถียงผัวว่าไม่จริงหรอกคะเขาก็คู่รักและครอบครัวก็จะตายนั่นเองหลังจากนั้นก็ชาวเน็ตก็ชี้เป้ากันคำใบ้เพียงคำว่าข่าวนี้คือคู่ไหนกันแน่